ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกปลาบปลื้มใจค่ะได้บ้านหลังใหม่จากกองทัพบกนะคะโดยเป็นโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลางรวมถึงเป็นการสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานส่งมอบบ้านที่ซ่อมแซมแล้วเสร็จของผู้ยากไร้และด้อยโอกาสจำนวนหนึ่งหลังให้กับนางมะลิศรีจันทร์อายุ 61 ปีอยู่บ้านเลขที่ 215 หมู่ 2 ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะโดยที่มีพลตรีชยาจุ้ยเจริญที่ปรึกษากองทัพภาคที่ 1 ในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1 และคณะผู้บังคับบัญชาของกองทัพภาคที่ 1 ร่วมส่งมอบบ้านให้กับนางมะลิด้วย บ้านของนางมะลินั้นมีผู้อาศัยอยู่ด้วยกัน 6 คนนะคะประกอบด้วยสามีและบุตรธิดาสภาพบ้านเดิมชำรุดทรุดโทรมมากค่ะในการนี้มณฑลทหารบกที่ 12 จึงได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณและวัสดุในการดำเนินการช่วยเหลือตามโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง โดยกองทัพภาคที่ 1 ก่อนที่กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 จะเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้ได้รับความร่วมมือในการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์จากบริษัทเอกชนจำนวน 139,322 บาทดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้ใหม่ทั้งหลังโดยมณฑลทหารบกที่ 12 ตั้งแต่ 15 มิถุนายน 2563 ถึง 30 กรกฎาคม 2563 รวมใช้เวลาในการดำเนินการ 45 วัน
บ้านหลังนี้หนูทำอาชีพขายอาหารตามสั่งค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ บ้านหลังนี้มีอยู่ห้องเดียว แล้วก็ไม่มีกำลังจะต่อเติมอีกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณกองทัพบกที่เห็นความสำคัญของประชาชนดิฉันปลาบปลื้มมากค่ะ
นอกจากการมอบบ้านให้กับนางมะลิแล้วนะคะในวันนี้พลโทรังสีและคณะยังได้เดินทางไปสำรวจและประเมินการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดในพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดปราจีนบุรีและนครนายกอีกจำนวน 5 หลังค่ะประกอบไปด้วยบ้านของนางสวรรค์นวลเขียวอายุ 65 ปีประกอบอาชีพเกษตรกรมีฐานะยากจนบ้านของนางชวีทุนนาเมืองอายุ 64 ปีประกอบอาชีพเกษตรกรมีฐานะยากจนอาศัยเพียงลำพังในบ้านพักชั้นเดียวไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยบ้านของนางบัวน้ำซับอายุ 69 ปีเป็นบ้านไม้2ชั้นอาศัยอยู่กับบุตรและหลานแต่ว่าไม่ได้ประกอบอาชีพมีฐานะยากจนเป็นบรรดาของพลทหารปรเมศชาติไทยบ้านของนายละม่อมอั่วเถาอายุ 75 ปีอาศัยอยู่กับภรรยาในบ้านสังกะสีผุพังไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมมีฐานะยากจนค่ะ และบ้านของนายสว่างสิริโกอายุ 87 ปีไม่ได้ประกอบอาชีพนะคะรับเงินสวัสดิการของรัฐเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพบ้านมีสภาพทรุดโทรมไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้คณะได้เดินทางไปยังบ้านของนางปราณีไวยว่องอายุ 87 ปี ผู้ทุพพลภาพไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งเป็นมารดาของพลทหารวนัสนันท์ไวยว่อง โดยได้ทำการมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมกับเตียงผู้ป่วย รถเข็นวีลแชร์และถุงยางชีพ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วย สำหรับโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร และ 25 จังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง โดยกองทัพภาคที่ 1 นั้น มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหา ยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ประชาชนปัจจุบันค่ะได้ดำเนินการแล้วเสร็จ และส่งมอบบ้านให้กับประชาชนไปแล้ว 268 หลัง แบ่งเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานคร 167 หลัง ต่างจังหวัด 101 หลังค่ะ